พระวิหารกรุงเทพประเทศไทย ตั้งอยู่บนถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ใกล้แยกอโศก สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้คือพระนิเวศของพระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงเที่ยงแท้และทรงพระชนม์อยู่ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับทำพิธีการผนึกทั้งคนเป็นและคนตาย ทำให้ครอบครัวและบรรพชนที่ล่วงลับไปแล้ว สามารถอยู่ด้วยกันตราบนิรันดร์ พระองค์ทรงเปิดเผยในหลักคำสอนและพันธสัญญาผ่านศาสดาโจเซฟ สมิธว่า ดูเถิด เราจะเปิดเผยฐานะปุโรหิตแก่เจ้า โดยมือของเอลียาห์ศาสดาพยากรณ์ก่อนการมาของวันสำคัญและน่าสะพรึงของพระเจ้า และท่านจะปลูกสัญญาที่ทำกับบรรพบุรุษไว้ในใจของลูกหลาน และใจของลูกหลานจะหันไปหาบรรพบุรุษของพวกเขา หากไม่เป็นเช่นนั้น ทั้งแผ่นดินโลกจะร้างลงสิ้น ณ การเสด็จมาของพระองค์ ศาสดาเอลียาห์ในหนังสือพระคัมภีร์ไบเบิล ภาคพันธสัญญาเดิม ได้มาปรากฏต่อศาสดาโจเซฟ สมิธ และออลิเวอร์ คาวเดอรีในพระวิหารเคิร์ตแลนด์ เพื่อมอบกุญแจแห่งการผนึกโดยพลังฐานะปุโรหิต และหลักธรรมทั้งหมดที่เกี่ยวกับความรอดของมนุษย์ไว้บนแผ่นดินโลก และในฟ้าสวรรค์ เพื่อพวกเขาจะมีสิทธิ์ในอาณาจักรชั้นสูงของพระผู้เป็นเจ้า นับจากการเริ่มต้นและจนถึงอวสาน เพราะหากไม่มีการเชื่อมเข้าด้วยกันระหว่างบรรพชนกับลูกหลาน ซึ่งเป็นงานสำหรับผู้วายชนม์ เราก็จะถูกปฏิเสธ ปัจจุบันพระวิหารกรุงเทพประเทศไทย พร้อมที่จะเปิดให้บริการในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 นี้ เพื่อประกอบศาสนพิธีผนึกทั้งคนที่มีชีวิตและคนที่เสียชีวิตเข้าไว้ด้วยกันเพื่อเป็นนิรันดร์ ให้ได้พบกันในโลกข้างหน้า มีความสุขและเป็นนิรันดร์ พร้อมกับครอบครัวและผู้เป็นที่รักของท่าน ไม่พลัดพรากจากกันอีกต่อไป พระนิเวศศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เป็นของพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเที่ยงแท้และทรงพระชนม์อยู่ โดยการนำของศาสดารัสเซล เอ็ม เนลสัน ศาสดาพยากรณ์และประธานศาสนจักรปัจจุบัน พระนิเวศแห่งนี้จะปลอบโยนและเยียวยาผู้ที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ให้ได้พบกันอีกและอยู่ด้วยกันตราบนิรันดร์ นิมิตที่ประทานแก่โจเซฟ สมิธ ศาสดาพยากรณ์ ในหลักคำสอนและพันธสัญญาภาคที่ 137 ในพระวิหารที่เคิร์ตแลนด์ รัฐโอไฮโอ วันที่ 21 มกราคม คริสตศักราช 136 ฟ้าสวรรค์เปิดต่อเราและข้าพเจ้าเห็นอาณาจักรซีเลสเชียลของพระผู้เป็นเจ้า และรัศมีภาพของที่นั่นจะอยู่ในร่างกายหรือนอกร่างกายข้าพเจ้าบอกไม่ได้ ข้าพเจ้าเห็นความงามอันล้ำเลิศของประตู ซึ่งโดยทางนั้นทายาทของอาณาจักรจะเข้าไป ซึ่งเหมือนกับเปลวไฟอันมีสัณฐานเป็นวงแหวน พระราชบัลลังก์อันเจิดจ้าของพระผู้เป็นเจ้าเช่นกัน ซึ่งบนนั้นพระบิดาและพระบุตรประทับอยู่ ข้าพเจ้าเห็นบรรดาถนนอันสวยงามของอาณาจักรนั้น ซึ่งมีลักษณะลาดด้วยทอง ข้าพเจ้าเห็นท่านบิดาอาดัม อับราฮัม และบิดาข้าพเจ้า และมารดาข้าพเจ้า พี่ชายข้าพเจ้าอัลวิน ที่หลับใหลไปนานแล้ว และพิศวงถึงการที่เขาได้รับมรดกในอาณาจักรนั้น โดยเห็นว่าเขาจากชีวิตนี้ไปก่อนพระเจ้าจะลงพระหัตถ์ของพระองค์รวมอิสราเอลเป็นครั้งที่สอง และยังมิได้รับบัพติศมาเพื่อการปลดบาป สุรเสียงของพระเจ้ามาถึงข้าพเจ้าดังนี้โดยตรัสว่า คนทั้งปวงที่ตายโดยปราศจากความรู้ถึงพระกิตติคุณนี้ ผู้ที่จะรับไว้ หากเขาได้รับอนุญาตให้อยู่ต่อไป จะเป็นทายาทของอาณาจักรซีเลสเชียลของพระผู้เป็นเจ้า คนทั้งปวงที่จะตายนับจากนี้ไปโดยปราศจากความรู้ถึงสิ่งนี้เช่นเดียวกัน ผู้ที่จะรับไว้ด้วยสุดใจของพวกเขา จะเป็นทายาทของอาณาจักรนั้น เพราะเราพระเจ้าจะพิพากษามนุษย์ทั้งปวงตามงานของพวกเขา ตามความปรารถนาใจของพวกเขา และข้าพเจ้ามองเห็นด้วยว่าเด็กทุกคนผู้ที่ตายก่อนถึงวัยที่รับผิดชอบได้ ล้วนรอดในอาณาจักรซีเลสเชียลแห่งสวรรค์ ศาสนจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้าย ขอเชิญทุกท่านเข้ามาเรียนรู้พระคำและทำตามศาสนพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ โดยผ่านผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่อท่านจะได้อยู่กับครอบครัวอันเป็นที่รักของท่านตราบนิจนิรันดร์ และได้พบกับคนที่รักที่เสียชีวิตไปแล้ว และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข